เอมมี่นะคะจบจากคณะตงหนานหยาชื่อเกวหลี่หรือว่าคณะบริหารภาคภาษาจีนนั่นเองค่ะ เอ้ยเราจะฟังไม่รู้เรื่อง หรือว่าเรียนไม่เข้าใจหรือเปล่า คุณครูที่นี่เนี่ยน่ารักมากสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเรียนภาษาจีนที่ไต้หวัน แต่ว่าอยากจะเป็นไวๆไม่อยากเจอคนไทยเยอะ ที่นี่เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ไม่เลวเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเอมมี่และ Taipei Connection กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอมมี่จะมาขอคืนสู่เหย้ากันสักหน่อย เอมมี่จบจากมหาวิทยาลัยนี้นั่นเอง ชื่อว่า NTUE หรือไถเป่เจียวยี่ต้าเฉวยหรือชื่อภาษาอังกฤษที่ว่า National Taipei University of Education นั่นเองนะคะ คณะการสอนเนี่ยเป็นคณะที่ดังสุดๆของมหาวิทยาลัยนี้เลย มีทั้งคณะการสอนสำหรับเด็กหรือจิตวิทยาในการสอนต่างๆนะคะซือต้ากับ NTUE เนี่ยต่างกันยังไง เข้าใจง่ายๆเลยก็คือซือต้าเนี่ยนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตครูในชั้นมัธยมและมหาวิทยาลัย ส่วน NTUE นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตครูสำหรับเด็กเล็ก หรือในชั้นอนุบาลและประถมศึกษานั่นเองค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะดูคลิปเกี่ยวกับซือต้าเพิ่มเติม คลิกได้ที่ลิงก์นี้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะ เราไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัย NTUE กันเลยค่ะ มาเลยค่ะ ตามมาเลย ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปชมรอบๆมอนะคะ เอมมี่ก็ขออนุญาตอวยมอตัวเองนิดนึง NTUE เนี่ยตั้งอยู่ในเขตต้าอันนะคะ เมืองไทเป ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยสายอาชีพ และก่อตั้งในปี 1895 และมหาวิทยาลัย NTUE เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆในการที่ผลิตครูในระดับชั้นประถมศึกษานะคะ แต่ต่อมาในปี 2005 เนี่ยทางมหาลัยเรานะคะ ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นไถเป่เจียวยี่ต้าเฉวยแล้วก็ได้อัปเกรดเป็นมหาวิทยาลัยทั่วไปนั่นเองค่ะสำหรับสถาปัตยกรรมนะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมือนกับมออื่นเลย ใช่ค่ะ เพราะว่า NTUE เนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าประตูทางเข้าของเราเนี่ยยังคงกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอยู่ เพราะว่า NTUE เนี่ยรักษาประวัติศาสตร์สมัยที่ญี่ปุ่นยึดครองไต้หวันไว้ และอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดไคลแม็กซ์มากๆเลย และเอมมี่อยากจะพาทุกคนไปดูผู้ที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ต้องชอบมากๆแน่ เพราะฉะนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ ข้างหลังนี้ก็คือหลุมหลบภัย ถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้นะคะ คนที่มาเรียน NTUE แล้วเจอแบบเอ้ยระเบิดอะไรเงี้ยค่ะ สามารถมาหลบได้ที่นี่เลย มาหลบอาจารย์ก็ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้นะคะ เอมมี่ขอไปหลบอาจารย์ก่อนค่ะ และเด็กที่ NTUE นะคะ เวลาจะนัดเพื่อนเนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะมาอยู่กันที่นี่เลยค่ะ หอนาฬิกาสำหรับนัดเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนัดไปกินข้าวหรือว่านัดมาเจอกันนะคะ ทุกคนก็จะมานั่งรอกันตรงนี้เลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าห้องสมุดของมหาวิทยาลัย NTUE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจจะมาเรียนภาษาที่นี่หรือมาเรียนปริญญาที่นี่นะคะ ก็สามารถมาเข้าใช้ห้องสมุดที่นี่ได้เลย บอกเลยว่าห้องสมุดเราเนี่ยเล็กแต่แจ๋วนะคะ อุปกรณ์ครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ หนังสือวิทยานิพนธ์ต่างๆ หรือว่าหนังสือที่ให้ความรู้นะคะ มีเพียบเลยค่ะ แล้วน้องๆ คนไหนนะคะ อยากรู้ว่าห้องสมุดเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย NTUE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ห้องสมุดของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 7 ชั้น แต่วันนี้นะคะเราจะพาไปทัวร์ชั้น 1 กับชั้น 2 และตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 1 ของห้องสมุดนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ หันไปทางด้านนี้เพื่อนๆจะเห็นเครื่องถ่ายเอกสารสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากจะแบบคอยยืมหนังสือ อยากจะถ่ายเอกสารกลับไปอ่านที่บ้านนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้เลย ส่วนทางด้านฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นที่สำหรับมาทำการบ้านมาอ่านหนังสือภาษาจีนนะคะ มา discuss กันนะคะ น้องๆก็สามารถมาใช้บริการมานัดเพื่อนๆตรงนี้ได้ ทางด้านนั้นนะคะ เรายังมีห้องสำหรับการ discuss เป็นการส่วนตัว ถ้าสมมติอยากจะทำการบ้านแบบจริงจังไม่อยากให้คนอื่นรบกวนนะคะ ก็เลือกใช้ห้องนั้นได้เลยค่ะ อ่านหนังสือเนี่ยเครียดแล้วคัดตัวอักษรภาษาจีนเนี่ยมันยากเหลือเกินนะคะ ห้องสมุดชั้นหนึ่งของเรานี่ยังมีนี่เลยบอร์ดเกมเยอะมาก สามารถชวนเพื่อนร่วมชั้นนะคะ roommate เนี่ยนะคะ มาเล่นที่นี่เพื่อที่จะทำให้สนิทสนมกันมากขึ้นได้ด้วยนะคะอ่ะเอมมี่เนี่ยขอตัวไปเล่นเกมเศรษฐีก่อนละกันเนาะ ที่เอมมี่บอกไปในต้นคลิปนะคะ ว่ามหาวิทยาลัย NTUE เนี่ยเขาดังในเรื่องการผลิตครูในชั้นประถมและชั้นอนุบาลมากๆเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าชั้น 2 ของห้องสมุดเนี่ยจะเต็มไปด้วยหนังสือเด็กเล็กแน่นอนค่ะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมาเรียนภาษาจีนที่ไต้หวันขอบอกทริคนิดนึงนะคะ ว่าเพื่อนๆสามารถอ่านหนังสือเด็กเล็กได้ เพราะการอ่านหนังสือเด็กเล็กเนี่ยจะเป็นการช่วยฝึกฝนเพื่อนๆไปในตัว และเขามีจู้อินนะคะ บอกเลยว่าอ่านง่ายมากๆเลยค่ะ เอ๊ะนี่นะคะก็คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ ห้องสมุดชั้น 2 ของเราเลย ตรงนี้นะคะจะเต็มไปด้วยวิทยานิพนธ์ของเด็กๆนะคะ ที่จบจากที่นี่ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะทำวิทยานิพนธ์ในชั้นป.ตรีและป.โทนะคะ ก็สามารถมาหา reference ได้จากที่นี่เลย หนึ่งในนั้นนะคะ ก็มี thesis ของเอมมี่อยู่ที่นี่ด้วยนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบาสนั่นเองค่ะ ตอนกลางวันนะคะ ก็จะมีน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ มาเล่นบาสที่นี่ทุกวันเลยค่ะ ด้านหลังของเอมมี่นะคะ ยังจะมียิมขนาดใหญ่มาก ซึ่งในนี้นะคะ จะมีกีฬามากมายให้น้องๆได้เลือกเล่นนะคะ ใครสนใจหรือสาย healthy เนี่ยบอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาด และยังไม่หมดแค่นี้อีกจริงๆ เพราะด้านหลังตรงนู้นเห็นตึกเล็กๆ ตรงนู้นไหมคะ เป็นสระว่ายน้ำค่ะทุกคน บอกเลยว่ามหาวิทยาลัยเราถึงแม้จิ๋วแต่อุปกรณ์ครบครันมากๆ ขอบอกเลยว่านักเรียนที่เรียนที่นี่เนี่ยมีส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ ด้านนั้นนะคะ เป็นตึกที่เก่าแก่ที่สุดของมหาวิทยาลัยเราเลยทีเดียว เด็กนักเรียนทุกคนนะคะ ที่จบจากที่นี่จะต้องมาถ่ายรูปรับปริญญาที่นี่ เอมมี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เคยมาถ่ายมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าห้องเรียนที่น้องๆเรียนกันอยู่แล้ว เอมมี่นะคะจบจากคณะตงหนานหยาชื่อกัวหลี่หรือว่าคณะบริหารภาคภาษาจีนนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าคณะเราเนี่ยนอกจากวิชาบริหารยังจะมีวิชาการตลาด แล้วก็วิชากลยุทธ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจนั่นเอง แต่น้องๆทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าภาคภาษาจีนเนี่ยเราจะฟังไม่รู้เรื่อง หรือว่าเรียนไม่เข้าใจหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคุณครูที่นี่เนี่ยน่ารักมาก เขาจะค่อยๆพูดช้าๆ ให้เราเข้าใจนะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามน้องๆสามารถยกมือถามเราซื้อได้เลยนะคะ ว่าตรงนี้คืออะไรเขาจะยินดีให้คำปรึกษาเราเต็มที่ งั้นตอนนี้เราตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าบรรยากาศในการเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างไป ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ศูนย์สอนภาษาของมหาวิทยาลัย NTUE เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเรียนภาษาจีนที่ไต้หวัน แต่ว่าอยากจะเป็นไวๆไม่อยากเจอคนไทยเยอะ ที่นี่เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ไม่เลวเลยทีเดียว เพราะว่าเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการสอนที่ไทเป และค่าใช้จ่ายนะคะ บอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่น้องๆคิด เดี๋ยวเราจะพาน้องๆนะคะ ไปดูบรรยากาศโดยรอบว่าเป็นยังไง แต่ขออนุญาตบอกนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้ยังมีเพื่อนๆที่ยังเรียนอยู่เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตถ่ายจากข้างนอกแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ตามไปดูกันเลย แล้ววันนี้นะคะ คลิปพาชมมหาวิทยาลัย NTUE ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปจาก Taipei Connection อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มี plan จะมาเรียนที่ไต้หวันนะคะ แต่ว่ากลัวว่าจะเหงาบอกเลยนะคะว่าถ้ามากับ Taipei Connection เนี่ยไม่ต้องเหงาอย่างแน่นอน เพราะเรามีทีมงานอยู่ที่นี่พร้อมมีจัดกิจกรรมมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
มหาวิทยาลัย NTUE เป็นมหาวิทยาลัยใจกลางเมือง เพราะฉะนั้นในเรื่องการเดินทางเนี่ยสะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางโดย YouBike รถไฟฟ้าสถานีเทคโนโลยีบิลดิ้งหรือว่ารถเมล์ก็สามารถเดินทางมาที่ NTUE ได้ และนอกจากนั้นนะคะ ในเรื่องอาหารการกินบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นห่วงเช่นเดียวกัน เพราะในฝั่งตรงข้ามมีร้านอาหารและร้านเครื่องดื่มเยอะแยะมากมาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมาเรียนที่ NTUE บอกเลยว่าอิ่มท้องได้ความรู้ และก็เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ